เล็มหญ้าดีขนาด นี่ นี่แบบนี้เราก็ใช้เป็นแม่พื้นฐานแม่บอก ได้ครับ วัวตัวเมียทุกตัว ในบ้านเราเป็นสามารถเป็น แม่พันธุ์แม่ได้หมดครับขอแต่ว่าบ่หมัน เราลองมาใส่แล้วก็ปรับยกระดับสายเลือดพัฒนาไปครับ บ่ว่าสิเป็นบราห์มันชาโรเลส์ลองเบิ่งครับแต่ผมคิดว่า บ่น่าผิดหวังครับ นี่ครับมีพอมีพี่น้องเราหลายคนถามมักสิถามว่า แบบนี้เป็นแม่พันธุ์ได้บ่แบบนี้เป็นแม่บอกได้บ่บ่าวตั้ม ผมก็จะตอบยืนยันคำถามตอบเดิมล่ะครับว่า วัวตัวเมียทุกตัวที่บ่แม่นเป็นหมันนี่สามารถใช้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกได้หมดครับเพื่อยกระดับเพราะถ้าแม่แบบนี้นี่ลูกเขาเกิดมา มันสิงามกว่าแม่ เสมอครับ แล้วเขาก็สิกลายเป็นว่าอภิชาตบุตรคือจั่งผม ได้เว้าให้พี่ให้น้องฟังอยู่ตลอดนะครับนี่ครับ ซึ่งแบบนี้ก็จะราคาบ่แพงครับซึ่งทุกคนสามารถสิมีกำลังซื้อได้ ไปจักสิบตัวนี่ ลองเบิ่งครับแล้วลูกเขาออกมาแล้วผมว่า ถ้ามองในในด้านตัวเลขทางคณิตศาสตร์นี่ผมว่าก็บ่แพ้ ที่ปั้นตัวนั้นขึ้นมา สำหรับผู้มีแปลงปล่อยแปลงหญ้าเด้อจะเหมาะแล้วเราจะบ่เมื่อยครับเพราะเขาจะ หากินเก่งอยู่แล้วพวกนี้ นะครับ